โอเคครับก็สวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่ในช่องของคาสิโนครับกับ BZ Spin หรือ BZ สายปั่นนะฮะ อยู่กันในคอนเทนต์เดิมครับ EP สาม นะ กับ ปั่นเสือมังกรนะตามล่าเสือมังกรยังไงให้บวก วันละ หนึ่งหมื่น บาทนะ ตอนนี้เรามีทุนอยู่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เราตีเป็น โอเค รอบนี้เดี๋ยวขออนุญาตลงไปที่ มังกร สองพันห้าร้อย นะ รอบนี้โดนนะครับ ผมขออนุญาตตีไปที่หนึ่ง หนึ่งหนึ่งเจ็ดสามนะ เราต้องเป็น หนึ่งสองเจ็ดสาม นะครับ รอบแรกโดนรอบสอง ต้องทบไปฮะ มีทุนเยอะค่อนข้างจะได้เปรียบนะครับ วิธีนี้ รอบนี้ไปที่ เสือนะครับ แล้วก็ลงเสมอไปด้วย โอเคครับ สวยงามบวกมาสองดอกแล้วนะ จริงๆอาจจะต้องเอาบวกมากกว่าสองพันกว่าหนึ่งหมื่นก็ได้ เพราะเราลงแค่ สองพันห้าร้อย ไง มันสี่ตาก็ได้แล้วนะครับ ที่เราต้องมีลิมิตในการเล่นนะ โอ้โห รอบนี้โดนครับ ก็ถ้าโดนก็ทบนะครับ แล้วก็ลงฝั่งเดิมนะ ถ้ามันไม่ออกมังกรเราน่าจะได้นะฮะ เรียบร้อยครับเห็นไหม ก็เทคนิคเดิมๆนะครับ เทคนิคเดิมๆจากบาคาร่านะ ในบาคาร่าผมก็ใช้เทคนิคนี้นะครับ ก็ไปเรื่อยๆครับ สตาร์ทไปเรื่อยๆ ผมว่ารอบนี้มันน่าจะเป็นออกแนวปิงปองแล้วแหละ โอ้โห เน็ต เน็ต เน็ตพิการต้องขออภัยด้วยนะฮะ อ่า ส่งปิงปองจริงๆด้วยครับ รอบนี้ ผมว่าน่าจะเป็นนี้แหละ เอ้ย ลงผิด เกือบไปฮะ อันนี้ผมดูจากเซนส์ล้วนๆนะครับ ก็ดูประมาณนี้นะ นี่น่าจะออกเป็น tiger คือพยัคฆ์นะ โอเคครับนะฮะ เห็นไหมฮะ เล่นไม่ยากนะ เล่นไม่ยากนะ ทรงมันมาปิงปองอย่างนี้ รอบนี้ รอบนี้ขออนุญาตหยุดก่อนนะครับ ยังไม่ดู ยังไม่ลงนะ ขออนุญาตดูเขาไพ่ก่อนนะฮะ ไฟแดงแล้ว ขอดูอีกหนึ่งรอบแล้วกัน ผมว่าจริงๆน่าจะต้องมาแดงแหละ ต้องเป็นแดงนะ อืม แดงจริงๆด้วยฮะ โอเคครับ ไม่ต้องเป็นแดงยาวละ มันไม่เสมอมานานมากแล้วนะทุกคน โอ้โห มาตัดเหลืองอีกนะฮะ ดอกนี้ต้องทบไปครับ ถ้าดอกนี้โดนเราต้องมาสตาร์ทใหม่เลยนะ คิดว่าไม่น่าจะโดนครับ สวยครับ เล่นแล้วทบนะ ยังไงเราก็โอกาสเสีย น้อยมากๆครับ รอบนี้ ผมจะเริ่มเบาแล้ว เรากำไรแล้วนะ รอบนี้ตัดไปแดงครับ นี่นะฮะ เสมอไปอย่างละห้าสิบ มันต้องมีเสมอสักรอบอะฮะ คิดดูดิ มันไม่มาเสมอนานมากๆแล้วนะ ไม่เป็นไรครับ ยังบวก โอ้โห แต่จะเล่นมานี่น่าจะพลาดแค่สองตายมั้ยฮะ ที่เราเสียแล้วก็ทบไป รอบนี้ น่าจะแดงยาวฮะ โอเค รอบนี้พักนะครับ ขอดูเขาไพ่ก่อนนะ เพื่อนๆว่ามันจะตัดเข้านี่ ผมว่าน่าจะเป็นแดง แดงแล้วกลับมาเป็นเหลือง น่าจะมังกรก่อนแล้วกลับมาเสือนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะ โอ้โห เสมอทุกคน เราลงเสมอมาตลอด อ่ะ อีกรอบนึงคือ ถ้ามันเสมอส่วนมาก มันจะตัดเข้าอีกสีหนึ่งนะ นี่ครับ โดยสังเกตนะ ส่วนถ้าเสมอส่วนมากจะตัดเข้าอีกสีหนึ่ง ถ้าจบมานี่ผมพอนะครับ โอเคครับ สวยงามปิดจ็อบไปฮะ ก็เนี่ยนะครับ วันนี้ก็ได้มาอีกหนึ่งหมื่นบาทนะ ตามเป้าที่เราวางไว้นะ อาจจะหมื่นกว่าด้วยซ้ำครับ แต่เราตีขั้นต่ำว่าหนึ่งหมื่นแล้วกัน ก็ถ้าใครสนใจอยากมาเล่นนะครับ มีทุนน้อยก็เล่นได้นะ เล่นปั้นทีตั้งเกมละยี่สิบห้าบาท แล้วก็ค่อยทบกันไปนะครับ ยี่สิบห้าทบเป็นห้าสิบ ห้าสิบทบเป็นร้อย มีทุนสักประมาณห้าร้อยก็น่าจะพอหมุนได้แล้วนะ ที่สำคัญคือ อย่าใจร้อนนะครับ เล่นเกมอย่างนี้ เล่นเกมไพ่นี่บอกเลยว่าถ้าใจร้อนนี่คือ วูบเดียวครับ หายหมดนะ เราต้องมีสติกับมันนะครับ กับผมมาทำให้ดูว่า ถ้าเรามีสติกับมัน เราเอาชนะมันได้สำหรับเกมนี้นะ โอเคผมสำหรับวันนี้ก็ต้อง ขอตัวลากันไปเพียงเท่านี้นะคะ ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ บี แซด สายปั่นนะนะ เดี๋ยวรอบหน้าเราจะไปกันที่ black jack หรือไปที่บาคาร่าเหมือนเดิม หรือว่าจะกลับมาที่เสือมังกรอีกรอบยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ
A terrifying thing is taking place.